ดูไข่ ร้อน อร่อย กินมาม่ากัน เทน้ำลงไปหนึ่งถ้วย เปิดไฟหรือยัง เปิดไฟก่อน หม้อนี้จะเดือดไวมาก เตรียมแกะมาม่าแล้ว เสียงเดือดแล้ว นี่คือที่เราจะใส่ลงไปในมาม่านะจ๊ะ น้ำเริ่มเดือดแล้ว หม้อนี้เดือดไวมาก เราใส่หมูลงไปก่อน หมูสับ ใส่ลงไป สับสับหมูสับก่อน ชอบกินไข่สุกอันนี้ชอบกินไข่สุกนี่ก็จะใส่ไข่ลงไปก่อนเดี๋ยวมันจะไม่สุก ใส่เครื่องมาม่าลงไปก่อน อ๋อ ใส่พริกด้วย ใส่มาม่าลงไปเลย หอมมาก หอมมากๆ เดี๋ยวพอดีใกล้เดือดเราก็ได้กินพอดี ใส่ผักลงไปเลย ใส่ไปทั้งต้นเลย เดี๋ยวจะได้คีบง่ายๆ ใส่กระหล่ำซอยลงไป เดือดแล้วหอมมาก ใบตั้งโอใส่ลงไป เดือดแล้ว เตานี้เดือดไวจังซื้อมาจากไหนดูเลยจ้าที่ตะกร้าหน้าช่องนิ้งไปกดกันได้เลย ราคาไม่แพงนะ เดือดแล้ว หอมมากลูกไข่ อร่อย ร้อน